สวัสดีครับ
นะคะในโซนนี้ได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะ เยอะมากๆเลย หรือว่าอยากจะมานะคะ ร่วมกิจกรรมเตะฟุตบอลด้านนี้
ด้านหลังว่าแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเลปปิโกเนาะ
ใช่ค่ะและปิดจีนค่ะและปิดนามี
ครับ
นี้นาทีที่ 29 นะครับแฟนๆก็ร่วมกันปรบมือให้กับชาตรีฉิมทะเลนะครับที่จะ อำลาการเล่นตรงนี้ไปนะครับในศึกไทยลีกเป็นนักเตะวันแมนคลับเลย
ออกมาพิธิวัฒน์ครับทางซ้ายพิธิวัฒน์ซ้ายสุดไปที่มารุชิ 1-1 โดนกับทางสัตพรล็อกหลบมารุชิทำไม่ดีครับมารุชิเลือกเปิดยัดเข้ามาโอ้ 1-0 ครับเอาจนได้ครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
แหม่มจ้า
แนะนำตัวหน่อยครับ
ใหญ่
แนะนำตัวหน่อยครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เก็บชัยชนะนะพี่เนาะ เดี๋ยวไปเจอข้างใน
เดี๋ยวไปเจอข้างใน
สวัสดีพี่โอ้โหแน่นอนจริง เจอกันโอเคอันนี้เสื้ออะไรเนี่ยหัวตี
ครับ
อะไรนะสจหน่วยงานเสร็จ
59 4ครับ
โอเคโอเค thank you thank you ไปเดี๋ยวพาเข้าใน นี่ครับแล้วปิดบาร์ สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 แน่นอนไม่เจอเลยเฮ้ยราชา เสียใจด้วยนะที่ตกชั้นพี่
มาเชียร์พี่
อะไรนะ โอเคพี่เดี๋ยวเดินมาสวัสดีครับอ่ะโอเคให้เลยให้เลยอันนี้ให้เลย ใช่ใช่ใช่ สวัสดีครับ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 พี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับโถไม่เจอเลยสวัสดีครับผมโยโย่ อันนี้ก็ไปสนามมาแล้วเพลินลืมรับน้องๆครับ แนะนำตัวหน่อย
อุ่นครับ
แนะนำตัวหน่อยเร็ว โอ้โหครับครับ อันนี้แฟนบอลชลบุรีครับเดี๋ยวผมขอ ถามชื่อหน่อยครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเบลครับ
ชื่ออะไรครับ
น้ำค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่แอนค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นครับ
ชื่ออะไรครับ โอเคอันนี้เป็นแฟนชลบุรีพันธุ์แท้เลยใช่ไหมครับเชียร์มากี่ปีกันแล้วเนี่ยครับ
โอ้ยเป็นบ้านเกิดเลยครับ
เป็นอ๋ออยู่ชลบุรีเลยใช่ไหมครับ
คนชลบุรี
อ๋อ
แต่แรกเลยครับ
บีจียินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
แล้วเราว่าวันนี้จะผลเป็นไงครับพี่
ก็ ตัวหลักเราอยู่เมืองนอกเยอะครับ
ครับ
ก็คิดว่าเสมอก็โอเคแล้ว
ได้ win-win นะผมไม่ได้คิดอะไรกับผลบีจีอยู่แล้วครับโอเคแต่ยินดีต้อนรับนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่แฟนบอลชลบุรีครับ ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
พี่หนุ่ยครับ
อันนี้เชียร์มา หลายปีแล้วมั้งครับหรือว่า
ไม่ถูก
ตั้งแต่นับไม่ถูกเลยนะวันนี้ว่าผลจะเป็นยังไงครับพี่
ชลบุรี 4-1
<laughs> ไม่แต่บีจีผมก็ไม่ได้คาดหวังนะเพราะว่ามันนะ ไม่มีผลแล้วเลยนะ
2-2
win-win นะพี่นะโอเค
แม่ปีที่แล้วกูก็พูดอย่างนี้
โอเคครับ โอเคนะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับเป็นฝั่งทีมเยือนครับนี่เดี๋ยวเราจะเดินไป เป็นไงครับวันนี้ผลจะเป็นยังไงครับ BG กับน้องอุ่น
เฉือนเฉือน 1-0 พอครับ
เฉือนเฉือน 1-0 แล้ว BG อะครับ
ตามอุ่นเลยครับ 1-0
เอ้ย 1-0 ถ้าแพ้ทุกคนต้องแก้ผ้าเดินทางเดินแก้ผ้ากลับบ้าน <laughs> นี่ภาพบรรยากาศครับ
บีจี ที่ เจอโค้ช คนเก่าที่อยู่ปี 2021 อ่ะ
ไป เดี๋ยวผมพามาดูภาพบรรยากาศครับ อ่ะสวัสดีครับเฮียโอ้วันนี้เจอกันเลยครับวันนี้เฮียมาใคร
มากับลูก
อ๋อโอเคครับสวัสดีครับ
มากับเพื่อนด้วย
อ๋อครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มาเอาชัยชนะด้วยกันนะ
ใช่
โอเค
ชนะนัดสุดท้าย
ได้
ตัวโค้ชใหม่
แล้วเดี๋ยวนัดชิงไปเจอกัน
ใช่นัดชิงเจอกัน
ครับสวัสดีครับบูธครับ
ผมเห็นเขาแล้วผมฮัลโหล
เหรอ นี่บูธบีจีครับ อันนี้ก็แฟนบอลครับมานั่งหาซื้ออะไรกินสวัสดีครับ
นะคะในโซนของ
แนะนำตัวอีกทีเลยถ่ายอะไร
วัน
นี้จะมาอยู่ตรง S1 ปะ
วันนี้
ยังเหรอ หรือว่าต้องอีกต้องฤดูกาลหน้าเก๊ก
รอติดตามเร็วๆนี้
โอเคครับแล้ววันนี้ผลจะเป็นไงอ่ะ
วันนี้เหรอชนะเท่านั้น
ชนะเท่านั้นนะเฉือนๆกี่ลูกกี่ลูก
กี่ลูกก็ได้
โอเคนี่ครับแล้วเป็นเกมครับครับตัวน่ะ
ชื่อบอยครับ
บอยครับนี่พาลูกๆมาเลยชื่ออะไรบ้าง
บอกว่าวันนี้
ชื่ออะไรครับ
แล้วอยากจะรับ
ชื่ออะไรครับ โอเคฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เลยแข่งขันด้าน
พี่ได้เสื้อเหรอพี่ยักษ์
มาร่วมกิจกรรมของพี่เดียวครับ
เหรอเขาให้เหรอ
หลายๆกิจกรรมร่วมกิจกรรมกันนะคะ เยอะมากๆเลย หรือว่าอยากจะมานะคะ ร่วมกิจกรรมเตะฟุตบอลด้านนี้
ด้านว่าแล้ว
พบปะ
อันนี้กิจกรรมเนาะ
ที่มาช่วยสร้างสีสันในวันนี้เรียนเชิญได้
คือเบอร์เอลทรอนนะฮะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการกับ BGPU
อันนี้ อ้าวโหได้อะไรครับพี่ถ้ายิง
ก็ถ้าเกิดว่าเข้า500 400 ก็จะได้เป็นผ้าเช็ดตัวไปนะ
เนี่ยชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรบ้างครับชื่ออะไรครับ อันนี้ไม่ต้องบอกนะสองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย <laughs> โอเคครับอันนี้ก็นักบอลนะพี่นะ โอเคครับอันนี้ก็อะคาเดมี่รุ่นเยาว์วัยที่สุดอะนะ กระต่ายฟันน้ำนม <laughs> โอเค น่ารัก นี่ครับเดี๋ยวเรามาเอาบัตรกันครับ ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  ตามนั้น <laughs> ดูเบอร์ด้วยโอเคโอเคดีครับเอาบัตรก็ต้อง S1 ครับคนเดียวคนเดียวคนเดียวโอเคครับ
เดี๋ยวเรียบร้อยค่ะ
อ่ะขนมเร็ว เร็ว อ่ะโอเคปั๊มเลยครับนี่ โอ้สีแดงเลยวันอันนี้วันตรุษจีนนะครับ โอเคนี่พี่โลกครับสวัสดีครับเป็นไง วันนี้
วันนี้อยากดูพอโค้ชใหม่
เดี๋ยวเราไปเชียร์กัน
ขอชนะพอ
บูธครับ โอ้เดี๋ยวนี้ต้องขนาดนี้เลยครับชูป้ายกันเห็นๆแน่นอนอ่ะ มี BG เท่านั้นที่ต้องสแกน สโมสรนี้เป็นสโมสรเดียวที่พกเงินสดไม่ได้ บอกเลยครับพกเงินสดไม่ได้ ชูป้ายเลยครับเบอร์อะไรครับ นี่เบอร์อะไรเนี่ยโอ้ดีๆมาแล้วครับ Hello
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
What is your name?
Milford.
Where you come from?
Manchester.
โอ้แมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูล นี่ว่าไงครับผล
ไม่ว่าไงครับ
นะชิวๆมาเสมอกันไหม
เสมอเป็นขวัญชนะก็ได้เป็นขวัญกำลังใจในแมตช์ชิง
ได้แล้วก็ต้อนรับโค้ชใหม่ด้วยไง
ใช่
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสมาคมผู้ปกครอง <laughs> นี่จะอุ่นยัง วันนี้ต้องใช้ให้หมดนะเดี๋ยวต้องไปเอา <laughs> โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเลบิโกเนาะ
ใช่ค่ะ และบิดจีนค่ะ
ครับ
และบิดนามิค่ะ
ครับแล้ววันนี้ว่าผลจะเป็นไงครับ
ต้องชนะ
ต้องชนะเท่านั้นเนี่ย
3 แต้ม
3 แต้ม
เราไม่แบ่งนะ
ไม่แบ่งนะโอ้ไม่แบ่งเลยครับ
ไม่แบ่งใคร3 แต้มเท่านั้นค่ะ
ครับโอเคครับอันนี้เอาความน่ารักความสดใสของและบิดบีจีมาฝากครับโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับมาเอาคูปองครับไม่เอาไม่ได้วันนี้ว่ากินวันสุดท้าย <laughs> อันนี้ก็เลยเดิน มาเจอพี่ครับเลยคุยหน่อย อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปูครับ
อันนี้ก็แฟนมันธุ์แท้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับแต่ดาวครับบอยของเราช่อง YouTube เลยนะ
BKB Channel ครับ
ใช่ฝากติดตามด้วยนะครับ คือเราทำจนประมาณว่าขี้เกียจตัดแล้วนะ
นะครับ
ใช่
เชียงรายนัดไปเชียงใหม่
อ่อนยัง เหมือนกันเลยยังไม่ได้ตั้งท่าอะไรเลย แค่เห็นคลิปก็ท้อแล้ว โอเค พี่พัดครับ พี่พัดแฟนสวย แนะนำตัวหน่อยครับ
พอรู้จักพอแล้ว
เนี่ยพอรู้จักพอแล้วพี่โม่งนะพี่โม่งสองที <laughs> ชูสองนิ้ว ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีคนมาหาคือสตีเบลเขาอยากให้อะไรนะครับน้องอยากให้อะไร
ขึ้นมาตรงนั้นเหมือนเดิม
เอาใส่เสื้อแล้วขึ้นไปสนาม
เฮ้ยเหมือนรู้เลยอ่ะ เหมือนรู้เลยอ่ะเหมือนรู้เลยอ่ะ
ไม่บอกล่วงหน้า
อะไรนะครับเจ๊ว่าไงนะ โอเคนะ อันนี้กลุ่มสวครับมีอะไรจะพูดไว้หน่อยต้องใส่สตีเบลนะ
ใช่ก็คือ I love Steve Elton
บอกฝากบอกสตีเบลหน่อยเลยเจ๊
ฝากบอกซีเบลนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับ เป็นพันธมิตรที่ดีมา 5 ปีนะคะ
ใช่
ขอให้สตีเบลเอลตันคงอยู่กับพวกเราชาวบีจีตลอดไปนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้กิจการใหญ่โต
ครั บ ข่าวครับสวัสดีครับพ่อหน้าแดงเชียวนะ
ร้อน
แฟนบอลตัวจิ๋ว ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ อาริสนะครับถ่ายทั้งแม่ทั้งลูกเลยนี่เป็นไง ผล
ไงผล
เมาดิ
เมาสิ <laughs> อะไรนะผลว่าอะไรนะ
เมาดิ
ผลว่าไงครับเมาสิอ้าวเฮ้ยโอ้โหพี่เจี๊ยบไม่เจอนานเลย I love you วันนี้จะไปไหนมีคูปองอยู่ในกระเป๋าผมหลายใบและบัตรรถ บีจีแล้วปิดบาร์ <laughs> เธอใส่เลย กลุ่มนี้ครับสนุกสนานครับไม่ เอา เย้ อันนี้กลุ่มสวครับสนุกสนานกันไปครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาลงต่างหากเลย โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาหน่อยครับโอเคอันนี้เลยครับ เรียบร้อยละโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ
ชื่อทรงพลครับผม
หายไปเลยอ่ะไม่เจอเลย
ตอนนี้ก็ อยู่แถวๆนี้แหละครับ
ได้
เป็น FC ของ BGFC นี่แหละครับ
เดี๋ยวไปเจอกันพี่ เนี่ยนะครับน้อง ตบมือใครนะครับ ชาตรีผมเพิ่งเดินขึ้นมาโอเคขอชาตรีเหรอชาตรีลงเหรอครับหรือว่าไง ขอชาตรีลงสนามนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับ ตูแน่น ตูแน่ ทำไมเหรอทำไมตูเนสอ่ะ ไม่รู้กัน นะทำไมเขาก่อกันอ่ะ อำลาเหรอ นัดสุดท้ายนะ ชาตรีอำลาเว้ย
ที่ 29 นะครับแฟนๆก็ร่วมกันปรบมือให้กับชาตรีฉิมพเลนะครับที่จะ อำลาการเล่นตรงนี้ไปนะครับในศึกไทยลีกเป็นนักเตะวันแมนคลับเลยนะครับ รักเลยครับ อยู่กับทีมมายาวนานรวมไปถึงนาทีที่ 30 ครับอันเดรสตูเยสนะครับแฟนๆก็ร่วมปรบมือแล้วก็ร่วมตะโกนชื่อของอันเดรสตูเยสเช่นเดียวกันนะครับเป็นเกมนัดสุดท้ายของเขากับ BG นี่ก็คือ2ผู้เล่นสำคัญเลยครับที่มีส่วนสำคัญใน ฤดูกาลที่ BG ปทุมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
เร็ว
หมายเลข 41 มาเทโอ ฟอนเดอร์ชัยลงเล่นแทนหมายเลข 30 ดังๆ อันเดร
โอ้โห เบียร์เหลือกี่บาน เหลือกี่ใบพี่
เหลือสี่เนี่ย
โอ้ ไอ้ของผม7 ใบอะใครจะกินเนี่ย
2 นาที จบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปแล้วนะครับ
จบเกมครับ
เอาละครับ มีเซอร์ไพรส์ใหญ่อย่างแน่นอนครับ
อันนี้โค้ชธงครับธงไทยสุโกกี
เอาละครับ
อ๋อนี่มีถ่ายรูปอันนี้คือยังไงครับถ่ายรูปฟรีอะครับ นะถ่ายรูปฟรีอ๋อใครถ่ายก็ได้ใช่ไหมครับ นี่ครับรูปฟรีใช่ไหมครับน้อง
ใช่ค่ะ
โอเคครับเสียตังค์ไหมไม่เสียเนาะ อันนี้คือภาพบรรยากาศครับในช็อป BG โอ้ได้ติ๊กเกอร์ไปแล้วครับ นี่ครับทำไมใส่สีเขียวเลย
วันนี้เอา3 แต้มครับผม
เฮ้ยยังยิงได้ยังไง ยิงได้ยังวะยังไม่รู้เลย
ยังเลยครับยังเลย
เสื้อนิวคาสเซิลน่ะเพราะว่าชอบ
ต้องซื้อครับ
แต่ว่าก๊อปปี้เกรดเอนะ
ขอให้เป็นนิวคาสเซิลได้เสมอ
แกเดี๋ยวถ้าซื้อไปเดี๋ยวจะไปใส่โชว์ที่โซเดียตครับ แนะนำตัวหน่อยครับอันนี้รู้จักกันแล้วเนอะ อันนี้ครับชื่ออะไรครับ
ค่ะมาครั้งแรก
มาครั้งแรกครับ BG ยินดีต้อนรับนะครับ โอเคครับยินดีต้อนรับนะครับขอให้ happy กับวันนี้โอเคครับ อันนี้นะเป็ดครับ หาหน่อยครับ บีจี เอาหน่อยครับ ใจบุกเข้าไปเลยเข้าไป เรามาเชียร์บีจี เรามาเชียร์บีจี โอ้ เฮ้ยไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าเหรอ นัดนี้ไม่มีเวลา VAR แค่4ทีมเพราะนัดเราไม่มีผล ก็ต้องยอม 4 นาทีครับทดเวลา4 นาที
พิธิวัฒน์ซ้ายสุดไปที่มารุวชิ 1-1 โดนกับทางสัตพรล็อกหลบมารุวชิทำไม่ดีครับมารุวชิเลือกเปิดยัดเข้ามาโอ้ 1-0 ครับเอาจนได้ครับบีจีปทุม จากธีรศิลป์แดงดาอีกแล้วครับ
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับนาทีที่ 90+1 เลยครับ
ธีรศิลป์แดงดาครับ ธีรศิลป์แดงดา
ยิงช่วงทดเจ็บ ได้เป็นประตูชัยของเราครับเก็บชัยชนะนัดสุดท้ายได้บ้าง
ใช่ไหมครับ ลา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  สามแต้ม สามแต้ม พูดไม่ออกเลยอ่ะ เรานำ1-0นะ1-0ทดเวลาบาดเจ็บนะครับอันนี้คือภาพบรรยากาศครับ อาบากอกา การบูเชียบี อันนี้จบแล้วครับจบแล้ว เป็นไงครับชนะแล้วเนาะ ชนะแล้วค่ะ เอ้เดี๋ยว อันนี้จบเวลาการแข่งขันแล้วครับชนะไป1-0ครับใช่ป่ะใช่ป่ะ ชนะ1-0 มาเชียร์บ่อยมาครับ บ่อยครับ อันนี้เราอยู่โซนนี้อยู่แล้วเหรอหรือว่ายังไงตูปี้เหรอ เฮ้ยโอเคยินดีต้อนรับเดี๋ยวยังไงเจอกันนี้ก็ทีมชลบุรีครับ มาเดินมาขอบคุณแฟนบอลบีจีครับ ชลบุรี ชลบุรี บีจีครับ PU ครับ เดินมาขอบคุณแฟนบอลครับ นี่มาแล้ว ตายไม่ถึงเลยแต่ละคน จริงต้องปาให้ตรงนี้นะครับ ใช่ใช่นี่ไม่ไปเคลียร์กันเลย ไปแล้วครับ หมดแล้วผ้าพันคอเอาลูกบอลเตะก็ได้นะ อยากเห็น ผ้าพันคอเลยมาเตะเหรอ ไหนดูอีกฝั่งหนึ่งอ๋อโอเคเป็นเฮ้ยสวยนะไม่เหมือนใครเลยนะเขาจะ อ้าวถึงว่า เฮ้ยวิ่งดิ ได้เลยเหรอ อันมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอ๋อโอเครู้จะไปโชคดีอย่างเงี้ย นี่โชคดีมากนะ เหรออดยูอดแล้ว เออใช่ใช่โอเคแสดงความยินดีด้วยพี่โอ้
มาคนไหน
คนนี้
คำถาม
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อสมิงค่ะ
ชื่ออะไรนะ
สมิงค่ะ
สมิงทำไมชื่อสมิงอะครับพี่งงมากเลย
ต้องถามพ่อถามแม่
อันนี้เป็นคนไหนที่ไหนอะ
อยู่ฉะเชิงเทรา
ทำไมชื่อสมิงอะพี่งงมากเลยเนี่ย
ต้องถามพ่อถามแม่จริงๆอันเนี้ย
เออทำไมชื่อสมิงอะทำไมชื่อสมิง
รู้จักตั้งแต่อยู่ฝึกงาน
อ๋อโอเคครับ
งานเก่า
แล้วตอนนี้ได้บรรจุยังครับ
เก็บเด็กฝึกงานไปด้วย
อ๋อโอเคยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเชียร์บีจีด้วยกันเนาะฤดูกาลหน้าเราเอาแชมป์นะโอเคครับ อันนี้น้องซามิงนะครับโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปอ่าน
หนึ่ง
ไอ้พี่แจ๊บ1-0จัดไปไอ้พ่ออ้วนโหใส่งี้แม่งเหมือน MIB เลย อันนี้แฟนบอลรับเด็กครับ อันนี้นักเตะก็เดินมาขอบคุณครับ ขอมือหน่อยครับ JPU ปทุมธานี มีคำทูเชียร์ BGPU
คำทูเชียร์
ปทุมธานี BGPU We are team of the team of blue and white. The team of blue and white. The team of blue and white. We are team of the team of blue and white. อันนี้ ก็ไม่ชาตรีครับ ใครวันนี้ให้ใคร ชาตรีอันนี้ให้ชาตรีครับ เสียครับ ขอโทษครับขอโทษ นี่ขอโทษครับ
บีจีเสมอ
ขอทองขอทองถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
จบแล้วครับอันนี้ก็จบไปนะครับนัดสุดท้ายครับไทยลีกครับบีจีก็ชนะชลบุรี1-0ครับนี่คือภาพบรรยากาศครับอันนี้ก็แฟนบอลก็นักเตะก็มาขอบคุณแฟนบอลแล้วแฟนบอลก็กลับกันใช่ไหมจ้อแฟนบอลกลับกันโอเคครับนี่คือภาพบรรยากาศครับเลยครับใช่ภาพบรรยากาศ ไอ้นี่ชอบอยู่ตูดและปิดครับ มันหอมโอเคไปแล้วครับไปแล้วครับอันนี้ก็ชอบอยู่ตูดและปิดครับ อันนี้ก็ชอบอยู่ตูดและปิดครับ ชาตรีครับ ชาตรีและนัดสุดท้ายนะ ชาตรีนัดสุดท้ายแล้วครับ อันนี้ลูกสาระอยู่เย็นครับคืออะไรครับน้อง แจกฟรีครับพี่ยกทั้งถาดเลยได้ปะ หน้าด้านมากเลยเนาะโอเคครับขอบคุณ BG ด้วยนะครับโอเคครับอันนี้คือของแจกฟรีครับแฟนบอลครับโอเค นัดสุดท้ายครับนี่ครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน เนี่ยเดินมาก็ อะไรผ้าพันคอตกลงมาไม่ได้อยู่บนอัฒจันทร์นะครับอยู่ตรงทางขึ้น โอ้ผม FC พี่เลยว่ะแม่งเจ๋งว่ะ
จริงครับ
โอ้โหไปดูตลอดเลย
ดูอะไร เดี๋ยวดูอะไรเอาที่ดูอะไร
ฮะ น้องแนทก็ไปดู
เอาแล้วไง
แล้วมีอะไรนะอะไรเตียโก้ ใช่ใช่สุดยอดเลยนะผมว่าคือภาพบรรยากาศครับ บรรยากาศพี่โก้งสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศครับในและบิดบาร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้กลุ่มแม่แม่ยายาย <laughs> ครับ วิดีโอ
ชอบบรรยากาศงานในร่ำในไรรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบเรา